อากาศร้อนชื้นอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของดอกมะลิและความหวาดกลัวที่ซ่อนเร้น นี่คือดินแดนของกระสือวิญญาณร้ายที่เป็นที่รู้จักทั่วทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แค่เอ่ยชื่อของหลอนก็ enough to send shivers down your spine หลอนคือปีศาจแห่งรัตติกาลที่ผู้คนหวาดกลัวในความหิวกระหายที่ไม่รู้จักพอกระสือคือเครื่องเตือนใจอันน่าขนลุกว่าบางสิ่งบางอย่างนั่นไม่ควรถูกแตะต้อง ลองนึกภาพความมืดที่มืดกว่าค่ำคืนที่มืดมิดที่สุด ที่นี่ ลองนึกภาพดวงไฟสองดวง ลุกโชนด้วยเปลวไฟสีเขียวอันน่าขนลุก นั่นคือดวงตาของกระสือ สัญญาณแห่งความสยองขวัญในยามค่ำคืนในยามค่ำคืน ใต้ดวงตานั้นลอยอยู่ศีรษะที่ไร้ร่างกายถูกตัดขาดที่คอ ริมฝีปากถูกดึงกลับเป็นรอยยิ้มที่น่า grotesque เผยให้เห็นฟันแหลมคม perfectly จากลำคอที่ขาดวิ่นมีอวัยวะภายในห้อยอยู่ เต้นตุบตุบด้วยแสงสว่างที่ไม่น่าดูหัวใจอับ ตับและลำไส้ลากไปกับศีรษะ ส่องประกายระยิบระยับ และหยดของเหลวข้นหนืดที่ไม่รู้จักกลิ่นเห็นเน่าและเลือดตามติดกระสือ ไปประกาศให้รู้ถึงการมาของหลอน การเห็นกระสือคือการได้พบกับความสยดสยองที่แท้จริง ภาพที่ติดตาตรึงใจและคงอยู่ไปอีกนาน แม้หลังจากที่เผชิญหน้ากันแล้วดันซอรัม ใต้ดวงตานั้น ลอยอยู่ศีรษะที่ไร้ร่างกาย ถูกตัดขาดที่คอ ริมฝีปากถูกดึงกลับเป็นรอยยิ้มที่น่า grotesque เผยให้เห็นฟันแหลมคมเสียงครมเทน count ทรงเทน counter sansa จากลำคอที่ขาดวิ่นมีอวัยวะภายในห้อยอยู่ เต้นตุบตุบด้วยแสงสว่างที่ไม่น่าดูหัวใจอับ ตับและลำไส้ลากไปกับศีรษะ ส่องประกายระยิบระยับ และหยดของเหลวข้นหนืดที่ไม่รู้จักกลิ่นเห็นเน่าและเลือดตามติดกระสือ ไปประกาศให้รู้ถึงการมาของหลอน การเห็นกระสือคือการได้พบกับความสยดสยองที่แท้จริง ภาพที่ติดตาตรึงใจและคงอยู่ไปอีกนาน แม้หลังจากที่เผชิญหน้ากันแล้ว ดวงอาทิตย์คล้อยต่ำลงใต้เส้นขอบฟ้า แต่งแต้มท้องฟ้าด้วยสีส้มและสีม่วง เมื่อความมืดเข้ามาเยือน ความกลัวก็เข้ามาเยือนเช่นกัน ด้วยแรงผลักดันจากความหิวกระหายที่ไม่รู้จักพอลอนโผล่ออกมาจากที่ซ่อน ดวงตาที่เรืองแสงค้นหาเหยื่อ ยิงมีคร่อมและทารกแรกเกิด คือเหยื่ออนาชาของหลอน พลังชีวิตของพวกเขาคืออาหารอันโอชะของวิญญาณร้ายตนนี้ กระสือลอยอย่างเงียบเหนือทุ่งนาและหมู่บ้าน ลำไส้ยาวที่ยืดหยุ่นได้ของหลอนยื่นออกมาเหมือนงู พวกมันเลื้อยผ่านรอยแตกและใต้ประตู มองหากินเลือด Ritual Fetus เมื่อหลอนพบเหยื่อแล้วก็แทบจะไม่มีหวังรอด อากาศเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดและกลิ่นเน่า เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงงานเลี้ยงอันน่าสยดสยองของกระสือ ความเงียบสงัดของคืนถูกทำลายด้วยเสียงกระซิบของความตาย กระสือเป็นมากกว่าเรื่องเล่าที่น่ากลัว ตำนานของหลอนนั้น ฝังรากลึกอยู่ในวัฒนธรรมของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หลอนเป็นบุคคลในนิทานที่มักถูกนำมาใช้เพื่อเตือนใจผู้อื่น ถึงความชั่วร้ายที่สามารถครอบงำผู้ที่ตกเป็นทาสของความโลภ ความอิจฉาหรือความอาฆาตพยาบาท เรื่องราวของหลอนเป็นเหมือนคำเตือนถึงพฤติกรรมที่ผิดศีลธรรม เตือนใจผู้คนให้ดำเนินชีวิตอย่างชอบธรรม และหลีกเลี่ยงสิ่งล่อใจอันดำมืด แม้กระทั่งทุกวันนี้ ตำนานของกระสือก็น่าหลงใหลและน่ากลัวเป็นแรงบันดาลใจให้กับภาพยนตร์หนังสือและงานศิลปะทำให้มั่นใจได้ว่า เรื่องราวของหลอนจะถูกเล่าขานสืบต่อกันไป เรื่องราวของกระสือ แม้จะน่ากลัว แต่ก็เป็นเครื่องเตือนใจถึงพลังของนิทานพื้นบ้าน นอกจากนี้ ตำนานของกระสือยังมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมการท่องเที่ยวในภูมิภาคนี้ นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกต่างหลงใหลในเรื่องราวและวัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับกระสือ พวกเขามาเยี่ยมชมสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับตำนานนี้และเข้าร่วมกิจกรรมทางวัฒนธรรมที่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลอง และรักษาตำนานนี้ไว้ กระสือด้วยใบหน้าอันน่าขนลุกและตำนานอันน่าสะพรึงกลัว ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของภาพยนตร์สยองขวัญของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งผู้สร้างภาพยนตร์และนักเขียนต่างใช้ภาพลักษณ์อันน่าสะพรึงกลัวของหลอน ในการสร้างเรื่องราวที่ทั้งตื่นเต้นและน่ากลัว โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ภาพยนตร์ไทยมีประวัติศาสตร์อันยาวนานของภาพยนตร์กระสือ ภาพยนตร์เหล่านี้มักผสมผสานความสยองขวัญเข้ากับองค์ประกอบของความรัก และการวิพากษ์วิจารณ์สังคม การดัดแปลงวรรณกรรมของตำนานกระสือก็น่าติดตามไม่แพ้กัน ตั้งแต่ภาพยนตร์ขาวดำคลาสสิก ไปจนภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์ CGI สมัยใหม่กระสือยังดึงดูดผู้ชม ภาพลักษณ์ของหลอนทั้งที่น่ารังเกียจและน่าหลงใหลอย่างแปลกประหลาด ยังคงเป็นสัญลักษณ์อันทรงพลังของความเสียดสยองและความหลงใหลในวัฒนธรรม ในยุคของโลกาภิวัตน์และความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอย่างรวดเร็ว ความสำคัญของการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมเป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม เอาใจห้าม กระสือในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของนิทานพื้นบ้านของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สมควรได้รับการจดจำและทำความเข้าใจเรื่องราวของหลอน ที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนทำให้เห็นถึงความเชื่อความกลัวและค่านิยมของผู้คนที่สร้าง และยังคงแบ่งปันตำนานของหลอน การทำให้เรื่องราวของกระสือยังคงอยู่ทำให้มั่นใจได้ว่าสายสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมเหล่านั้น จะยังคงแข็งแกร่งยิ่งไปกว่านั้น เรื่องราวของกระสือ ก็นำเสนอบทเรียนอันล้ำค่าสำหรับผู้ชมยุคใหม่ เตือนใจเราถึงผลของความโลภและความสำคัญของการดำเนินชีวิตอย่างมีศีลธรรม การเล่าเรื่องราวของหลอนต่อไปทำให้มั่นใจได้ว่ามรดกแห่งความสองและความสำคัญทางวัฒนธรรมของกระสือจะคงอยู่ตลอดไป Time ทรงเจงฮันซีการอนุรักษ์เรื่องราวเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยรักษาวัฒนธรรม แต่ยังเป็นการเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบันทำให้เราเข้าใจถึงรากแห่งของเรา และความสำคัญของการรักษามรดกทางวัฒนธรรมให้คงอยู่